เฮ้ยเย็นละ
ไปนั่งรถเที่ยวกันไปนั่งรถเที่ยวกันเชิญเชิญเชิญคุณชายเรียกคุณชายบ่าว อยู่ว่าขึ้นได้โอ้ขึ้นเก่งมากขึ้นเองได้
โอ้โหขึ้นแล้ว
โอ้ขึ้นเองได้สบายเลย
กลัวไม่ได้เที่ยว เดี๋ยวก่อนปิดประตูก่อน พ่อมันปิดประตูก่อน ปิดประตูให้หน่อย ปิดประตูรถก่อน
เอาไปที่ละ เราซ่อมได้ คุณชายนั่งเลย
ดูเท้าซะก่อนสิเอาขึ้นรถดูเท้าซะก่อน ไปไหนกันเนี่ย
พ่อพานั่งรถเที่ยว
อ๋อไปเที่ยวไปเที่ยว
นั่งรถเที่ยวนั่งรถเที่ยว
อย่าไปอยู่ตรงนี้พอ
นั่งรถเที่ยวกันนั่งรถเที่ยวกัน
อย่าไปข้างหน้า
นั่งรถเที่ยวกันครับนั่งรถเที่ยวกัน
เที่ยวเที่ยว เที่ยวกันเที่ยวกัน
พ่ออัดแอร์ให้เย็นๆ
ใช่ไหม วันนี้ไม่ลงรถนะนั่งเที่ยวอย่างเดียวเข้าใจไหม นั่งรถเที่ยว ป้า ให้หายคิดถึงรถนี่ หายคิดถึงน้องเวน
อ้าวไปแล้ว
มา
ไปข้างหลังเร็วพ่อขับรถดู
มาเลย
เอา มารู้ไหมเนี่ยเอาถ่ายละถ่ายบอลได้หมดแล้ว
นี่เราขึ้นไปบนเบาะอ่ะ เอากันเข้าไปวุ่นวายเหลือเกิน
นั่งรถเที่ยวนั่งรถเที่ยวลงมาขึ้นหน้าพ่อ
อ่ะเสนอหน้าเสนอหน้า เอาอยู่กันไม่สุขเอา
เอานั่งนั่งเร็วเร็วขึ้นบอขึ้นบอเร็ว
โด หางมาปัด
เดินข้างขึ้นข้าง
อ่ะ จะขึ้นทำไมโซ่ก็ไม่ใช่ได้ใส่เห็นไหม เขาก็นึกว่าโซ่มัดคอที่ไหนได้ใช่ป่ะเว้น ทำเสียงคืดคืดคนเดียวเนี่ย วันนี้ไม่ใช่ได้ใส่โซ่เลยนะเนี่ย นั่งรถเที่ยวครับหนึ่งรอบ เพราะว่าไม่ได้นั่งรถตู้มานาน ไม่ได้นั่งรถตู้นาน นอนนอน ตัวเท่าควายเว้น เว้น อยู่ๆมาใส่ safety belt กะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ
safety first
นี่ มุดเข้าหา safety belt คนเดียวดูแล้ว เอา อ่ะ เอาหัวออกได้ไหมน่ะเอา อืม เอออ่ะ เอาละ หวันหัวแล้วเนี่ย โอ้ท้อ ดูวิวดูวิว เหมือนสิงโตเลยเห็นไหม นี่นี่นี่เจอหมาหน้าเซเว่นละนี่ หมาหน้าเซเว่นใช่ป่ะ
ไปที่โอเว่นบาร์ที่เคยมาเดินเนี่ยเนาะเอ๊ะโอเว่นบาร์รุ่นน้องก็เคยมานี่ ตอนเป็นเด็กเนี่ย แม่พามาเดิน
เดี๋ยวก่อนเว้นนะเดี๋ยว เอาหัวเข้าไปดีๆเออนั่น เอ้ย วุ่นวายกันแตะ อืม อืม นอนนอนเบานอนเว้นนอนละ อืม
ท่านาง
โอ้ผ่านประตูท่านางแล้ว นี่
เนี่ย
โอเว่นรุ่นพี่ก็เคยมา แฝดก็เคยมาใช่ไหมประตูท่านาง แต่วันนี้ลงไม่ได้ครับ ไม่มีโซ่ไม่มีสายโจงครับ
ฝั่งตรงข้ามวัดเลยนะวัดช้างร้อง วัดช้างร้อง
พ่อพามาเที่ยวอย่างเดียว
โอ้มีเด็กๆอยู่หน้าวัดด้วย นี
โน่นโน่น
่ น้องดำ น้องดำเจ้าของเจ้าถิ่น ไปอันนี้ใคร
อืม ดูแล้วเข้าวัดพระธาตุแล้วเนี่ย
สวยไหม
โอเว่น เห็นเนาะ เนี่ย เออดูดูเว่นดู นี่เออดู
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์
โอ้
เซลฟี่กันหน่อย โอ้โหไม่ดีเลย
นี่ เออ เป็นไงเห็นไหมเข้าวัดละเว้น
ยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อย บ้าไปไหน บ้าบ้า
บ้าวมา
บ้ามานี่บ้า เฮ้ยยิ้ม บ้าหันตูดเข้าไปอ่ะบ้าหันได้ไหม เออสุดได้เลย
เซลฟี่เซลฟี่
พี่กินอะไรนี่ เนาะ จับมัน จำได้เลย
โอเว่นลุกขึ้นโอเว่น
เล่น
เชิดเชิด
เชิดรอเลยเลย
เชิด ดูแล้ว
เชิดรอเลย
สูงกว่าแม่แล้วเนี่ย
ค้ำหัวผู้ใหญ่
นั่งค้ำหัวแม่เนี่ยเว้น
หน้าพ่อนี่ยังยักษ์ โอ้สวยแม่อยู่วะนี่ โอ้
พระอาทิตย์
สวยเลย อัศบุญ พระธาตุหริภุญไชยตอนเย็น สวยงามมาก ไป
นกหันมาแล้ว รอละ เฮ้ยเว้นเจอพี่หมูปิ้ง
เนี่ยหมูปิ้ง
นี่ พี่หมูปิ้ง
<laughs> หมูปิ้ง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 
หมูปิ้ง
เออหมูปิ้งรอ
โอ้ ยหมูปิ้งยังอยู่
เว้นหมูปิ้งเว้นหมูปิ้งเนี่ยหมูปิ้งหมูปิ้ง
เว้นไหน
เดี๋ยวถ่ายด้านข้างถ่ายด้านข้างหมูปิ้งอันนี้คน
มันได้กินหมูปิ้งไม่ใช่จะให้กินหมูปิ้ง
<laughs> ไม่ใช่
โอเว่น ไม่ใช่จะให้กินหมูปิ้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้หมูปิ้ง เนี่ยนี่พี่หมูปิ้งพี่หมูปิ้ง
นี่พี่หมูปิ้ง พี่หมูปิ้ง
อุ้ยอุ้ย
ไปละเดี๋ยวจะไปละ หมูปิ้ง bye bye นี่ที่ไหน บ้านกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว นั่งรถเที่ยวหนึ่งรอบ เห็นไหม คืดโดยไม่มีโซ่เนอะ ใช่ไหม ไม่ใส่โซ่ก็ทำเสียงคืดโอเว่น แย่งกันลงแฮม
เอาอีกตัวลงเมื่อไหร่
ลงกันคนละทาง